ครับเหือนี่บ่มีครับพี่น้องต้องง่ายเหือครับง่ายเหือสักก่อนครับพี่น้อง ใจเย็นครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆหาอยู่หากินแบบสบายๆครับบ้านเฮาบ้านเฮา ในน้ำมีป่าอยู่แล้วครับ
นี่แต่ปลาตัวนี้
ใช่หรอ
เจ้าของเพิ่นนี่
นั่นดิ เจ้าของเพิ่นนี่นะครับนี่เด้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 
เจ้าของโดมตัวนี้
เจ้าของโดมปากกาก็มีครับพี่น้องปากกาหน่อย
เขาเอิ้นเจ้าของโดม
เจ้าของโดมครับ ครับลำโดมนี่คือขาดปากคันบ่มีปากกาแสดงว่าผิดปกติบ่พอ
ผิดปกติ
นี่คือปลาโดปากกาครับพี่น้อง ได้มาแล้วครับได้มาแล้วเดี๋ยวสิย้ายเหือย้ายมองไปอยุดใส่ห้องเหือไม้ได้ครับพี่น้องรุ่นน้ำกันครับ น้ำใสๆจังสีบ่มีผู้สาวมาอาบน้ำยามมื้อแลงสิบ่
มันเป็นไหน เขามีมนต์แดงน้ำอยู่หันตัวตะกี้นี่เขาเอิ้น
ที่ เขาปลาเก๋บ่
แก่ง
คือในหนังนี่บ่
บ่ ปีกายนี่มันเป็นมีโควิดคูปีเขาก็ไปตั้นวางหันดิ
ที่โอ บอกครับว่าเขากันมาหัน
เขาเอิ้นอันแก่งใหญ่แก่งใหญ่สิลงไปมาน้ำทางนี่นะ
โอ้แกงไงโอ้ครับครับครับเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่วางโค้งๆนี่ใกล้ๆกันนี่
บัดนี้เฮาสิไปเฮือได้พอเฮาบัด ใกล้ๆเนาะพี่น้องนะตามไปตามพ่ออุดมเฮาไปครับ ครับพี่น้องครับบัดนี้เฮาสิมาเอาเฮือนี่ครับพี่น้องบัดนี้ ก็หิ้มโดมไปนี่แหละครับ ไหลมีต่อมีหยังอยู่ใน น้ำก็คือเอาล้อมรอบบางหันแหละครับ รุ่นกันต่อครับพี่น้อง หากินแบบสบายสบายอันนี้ชีวิตชนบทบ้านนอกบ้านนาก็จังซี่แหละครับน้ำอยู่ไสก็หากินได้หมดทุกหม่องครับ ว่าแต่ว่าแม่นหม่องหวงห้ามอันนี้คือสาธารณะอยู่แล้วครับเป็นแม่น้ำครับ ลำน้ำโดมครับพี่น้อง ซ้ำนี่แหละครับอันนี้ก็สิไล่ ได้หมองละ2 ตัว 3 ตัวก็สิไปเรื่อยๆแหละครับ จนกว่าว่าสิพ่อกินพุ่นล่ะ ฮะ น้ำเห็นตัวอยู่ที่พ่อ โอ้ นะครับพี่น้องดูน้ำกัน ไล่เอาไม้เสียบนี่แท่งเข้าไปเรื่อยๆครับ
ขณะบอกเสียงมัน ได้ว่าผิดกฎหมายเนี่ย
เขาบ่ให้
แล้วก็เด็กใส่
เขาบ่ให้ซุ่มนั้นผิดกฎหมาย
เอาไม่
เอาว่าปั่นหมู่ปั่นพวก กรมประมงเขาเจ้าห้าม
เฮ้ยมันไปถึกอยู่อ่ะ
คือว่าต่ำเนี่ย ครับ
ปลาคืออะไรบ่ออกวะ
อะไรออกง่ายแต่ที่
บ่ออก ปกติออก
มีตัวละพ่อเห็นบ่ พ่อนี่เด้ นี่ครับไล่ก่อนครับแต่ว่าติดมีอยู่ครับกับเจ้าของโดมคือเก่าแหละครับพี่น้อง นี่ครับ ไล่มากครับ
บ่ออกไป
ครับ
นี่
พี่น้องครับผมนี่วิธีไล่ครับพี่น้อง
แม่นใครอยู่ ไรบ่ยอมออกวะ
เห็นตัวอยู่ติ
เห็นตัวอยู่ไรบ่ไป
โอ้ไล่บ่ไปยังมวนเข้ามาเฮ้ยอีกคือเก่าอยู่
โอ้ย
มาดื้อแท้มามึนแท้
เดี๋ยวเขาใส่ตึงนี่ เอาบ่ไปก็เอาไม้ต้นตัวเนาะ
ครับ เอาบัดนี้ซะก่อนติดเท่าใดเฮาก็เอาเท่านั้นแหละครับบัด จังไรบ่ติดหลายอยู่แต่ละหัวใบไม้ไหมครับ <laughs> ปลาตองครับ
โอ้ย
หลายตะนาย
ไปใส่คือบ่มีปลา เออมีตั้งแต่ ของรวมนี่บ่เนาะ
ของโดมคือเก่าครับพี่น้องปากกาคือเก่าแหละครับ ครับ
ปฏิบัติตัวนี้
ครับ
เป็นแนวนี้
เอาครับ บ่มันปานใดนะพ่อก็หาไปเรื่อยๆนะพ่อเนาะ
บ่มัน
บัดนี้พ่ออุดมก็สิฮื้อๆแล้วก็สิไปเฮือไม่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าพูนกว้างใหญ่ไพศาลครับ ถ้านี่หามืออื่นมือฮื้อก็บ่ฮอดพุ่นล่ะครับ สิขามฟังครับพี่น้องบัด ครับพี่น้องครับบัดนี้บ่เอาเหอะครับบัดสิเอาเวิ้งกว้างเลยสิตีโค้งตีรอบเข้ามาเลยครับ เมื่อติดแล้วพ่อเพิ่น ติดแล้วทางนี้ก็ติดแล้วครับ
มันก็น่ะ
ติดแล้ว
คือถอนแล้วบ่คันตัวใหญ่ก็ถอนเด้
แม่นบ่ บ่แม่นเจ้าของโดมเพิ่นนั่นบ่
ของลมบ่ค่อยดีแห้งเนาะ
ติ
ประตูบอกกันยัง
ครับยานแม่นประสูติกันตบๆแบบนี้ครับ
ยังบ่ล่ะ
จักบ่เห็นครับ นั่นครับพี่น้อง ใสเห็นไปหมดสุตัวแล้วครับว่าถ้าติด ครับพี่น้องครับน้ำก็ไหลแห้งเติบอยู่เด้ครับ บ่แม่นว่าน้ำบ่ไหลเด้ครับน้ำไหลแห้งพัด นั่งลงนี่ก็พัดไปย้อนไปเด้ครับ มาเล่นน้ำเหมือนกันครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังดอกมันร้อนมันเอาเริ่มสิร้อนแล้วครับหม่องใดก็ได้บ่หนาวแล้วครับเช้าหนาวแล้วบัดนี้
ตัวแรกมันออก
ครับพี่น้องครับมาเบิ่งมิตรจีรีปานกุจีฟังถ้ำครับพี่น้องบัดนี้ มิตรจีรีปานกุจีฟังถ้ำว่าสิได้มาง่ายมองไม่ล่ะครับพี่น้องบัดนี้ไปหาเหอะ เบิ่งส่งแล้วครับ
<laughs> ส่งจะได้จี้เขากินนะ
ปลาบ่ได้ก็สิกินคันบ่กินลาบงัวก็จี้เขากินพ่อเฮาบัดนี้ <laughs>
อ้อมเข้าไปจ่อหาเฮ้ยก็ได้
โอ้ได้มาอยู่ครับปลายังคอปลาซอยถึงไปยัง
นั่น
ครับ
นั่นนี่
นั่นนะครับได้มาแล้วครับ
<laughs> เดี๋ยวยังอีกคนนึงยังหนีเลย
อยู่หันบ่
ยังอีก
นั่นแหละครับ หากินแบบง่ายๆสบายๆครับพี่น้องนี่ ก็พอได้กินอยู่ได้หรอครับ
โอ้โห
ยังอยู่บ่ครับ
นั่นเห็นแล้ว
อันนี้ครับ ได้แล้วพอ
ตัวจังสี่ละ
ใส่ยกเบิ่งดู
มองเขามันบ่ใหญ่
ว่าดะมองน้อยครับมองน้อยครับโอ้ก็ไข่แน่อยู่ครับนั่น ได้หาหกตัวก็พ่อกินลาบนี่ครับนั่น ลาบก็แซ่บอยู่นี่ครับซ้ำนั่นก็ได้
มองมันบ่ใหญ่ มันเอาอยู่นี่10 โล
โอ้
ปลามันขึ้นมา
ช่วงปลาขึ้น ครับ นี่ครับอันนี้พอรวมกับสิยกไม้ขึ้นครับไล่ในขอนไม้ในหันครับขอนบักใหญ่เลย
ถอนขึ้นมันก็
อันนี้เพิ่นเอื้อนว่าหยังก็พอเฮาหาอยู่นี่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ ไล่หยัง
โอ้เนาะต้น
เหาะโอ้
เนาะ
ไล่ปลาออกจากเหาะ
เนาะเพราะไว้เห็นมาอยู่
โอ
ป้กติมันจะมีด่างกัด
ครับครับ ครับ
หนังมาอ้อมนะ นี่เขาบ่มีหนังเขาก็สิออกบ่
ครับยกค้อนแล้วครับพี่น้องมานี่ไล่ออกจากค้อนใหม่
ตัวใหญ่มันบ่ค่อยออกเลยนะมันที่นี่มันนอนอยู่นี่แหละ
โอ
มันบ่ย่าน้นะ
แต่เก่าเคยเอาอยู่หม้องนี้เทื่อละ10 กว่าโลพุ่นครับ บ่แม่นน้อยเด้ครับยามปลาขึ้นยามปลา
เอาหลังมาอ้อมมาก็เหนียววันเอา
ครับ เอาด่างกัดเอาสกัดเอา
โอ้มองบ่ใส่
โอ้นั่นครับพี่น้องปลาหยังล่ะครับปลา
เอาอัน จุดน้อยที่เก่านี่นะ
โอ้ปลาสูตรน้อยครับ เก่าแล้วครับพี่น้อง
ที่บ่ส่วนหมู่มา
ครับวิธีเอา
มาตัวเดียวจังได๋เดี๋ยวนี้
แบบนี้ไล่พออาบน้ำ ได้อาบน้ำพร้อมได้ปลาพร้อมเนาะพอเนาะ สำบายหลายพี่น้องเอ้ย เย็นๆก็มุดปูดลงเลยครับพี่น้อง
เอานี่ดิ
ใช่แล้วพ่อ อันนี้นี่ครับหมูมันก็
นี่
ไปเอามากก็ได้พ่อกินแล้วครับพี่น้องได้ลาบแล้วบัดนี้ ได้ลาบได้ก้อยแล้วบัดนี้ครับ
ปลาแห้งปลา
นะครับ เฮ็ดแห้งๆมันแห้ง นั่นครับพี่น้องไอโซ่บ่หรือพ่อบัด โอ้ได้หลายเติบพ่อกินอยู่ครับพี่น้องพ่อกินอยู่นี่ครับได้หลายเติบแล้วเฮ็ดเอ็นเฮ็ดหัวไป ก็ได้อยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดอีเหรียญคือจังสิเป็นเศรษฐีเฮ็ดอีหลีคือจังสิทุกข์สิยากนี่บ่พอ <laughs> โอ้ละครับ
มันอ่อนเบิด
อันนี้ก็แม่นโขดทรายโอ้อยู่กลางเกาะเลยครับพี่น้องงามอยู่เลยครับ
ไหลมา
โขดเลยครับ
มา ป่านนี้มันก็มาอ่อนมันก็บ่ไม่ฟังไม่ฟังมันไม่ป่า
เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง คักขนาดครับพี่น้อง น้ำก็เย็นเย็นเบิ่งซะพูดแล้วครับเบิ่งรถใสติ่งลิงแล้วครับ เห็นไปหมด นี่อิหยังนี่ก็เห็นครับอยู่ในโขดหิน ป่ามีบ่มีก็ฮู้จักเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยัน
ยามเห็นโตอยู่ไหมครับ เบิ่งจัง นี่ล่ะพ่อว่าป่าอยู่นี่มีอยู่ว่าซั่นน่ะเป็นกลุ่มหนึ่งอยู่ว่าซั่นว่า
โอ้ย
บัดนี่ก็สิกลางยาวเลยเห็นบ่พ่อบัดนี้ เอาบักยาวไปพูดเลยครับสวดมองเลยเลยครับจังสิต้อมทางนี้เข้าไปไล่ออกจากทางนี้ไปหานี่ครับไล่จากนี่ จากมัง <coughs> ต้นน้ำนี่เขาก็ไล่มันไหลลงไปพูดแล้วครับ ป่ามันสิบ่แล่นทวนน้ำเนาะพ่อเนาะ มันสิบ่ค่อยทวนน้ำเด้ครับป่า บ่แม่นยามป่าขึ้น
นี่คือเฮ็ดนี่เห็นมันเห็นบ่
หึพูดแล้วครับพ่อ ติดอยู่พุ่นทางพุ่น เอาละครับบัดนี้มึงสิไปไสรอดเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> แม่นหรือบ่แม่นบ่ว่าซั่นว่า เอาละครับบัดนี้ ครับ ไล่น้ำคอนไม้เลยครับพี่น้องพี่ ออกไปตอนนี้ยังสี่แล้วครับ หาพ่อได้กินพ่อได้แล้ว เที่ยงครับพี่น้อง เสียวหลายๆก็สิบ่คือดอกเนาะพอเนาะ เอาแต่พ่อได้กิน ครับ อันนี้คือวิถี ชีวิตหรือว่าวิธีการวิธีหนึ่งที่หา ครับ สรุปแล้วคือประมาณไปได้เนาะพอเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ประมาณก็สร้างก็
ได้อิ่มสองคนนี่บ่จัก
คือสิได้สองคนเฮาตำบักหุ่งขึ้นบักหุ่งเฮาบ่เอิดดอกนะ
<laughs> เจ้าหัว หามัน
ครับ
ขนาด
อ่อนสะอ่อนแต่น้ำพาพี่น้องมาเล่นน้ำมาซื้อแล้วครับพี่น้องผลโอ้ยเบิ่ง ในโดมนะลำน้ำโดมครับโดมใหญ่เลยครับพี่น้อง จากนี้ไปก็แต่ว่าอัน มองผลที่ผมที่เห็นอยู่นี่ก็คือมาจากอำเภอเดชเลยครับ ต้นน้ำมิลีก็คือมาจากพุ่นแหละครับทั้ง พุ่นอำเภอน้ำยืนนะพอนะต้นน้ำโดมใหญ่นี่
มันเป็นน้ำยืน
มาจากน้ำยืนเลยครับต้นน้ำโดมใหญ่นี่ครับ
แถวกัน หางลมมันก็อยู่แถวบ้าน
แล้วก็ไปเรื่อยๆไปอันนี้มาจากเดชแล้วก็ไปเรื่อยๆขอใส่อำเภอนาเยียเลยครับพี่น้อง พุ่นกันแล้วครับก็ลงพุ่นแหละครับลงพุ่นใส่แม่น้ำมูล เขตอำเภอ พิบูลมังสาหารเนาะพ่อเนาะ ลงไปใส่พุ่นแหละครับพี่น้อง ใส่เอาผลงานเฮามาเบิ่งดูพี่พ่อให้พี่น้องเฮาเบิ่งดู
<laughs>
โอ้ยก็ปิ้งปลาแน่
นั่น
แล้วก็สิตำบักหุ่งขึ้นใส่ละโคกบักใหญ่ๆใส่ละก็คุยเอาคุยเอาบ่อิ่มกันหนีไปหนีมันโลดครับก็สิกินหลายปานนั้นเนาะพ่อเนาะ <laughs> เอาวันนี้ขออำลาพระจากพี่น้องเฮาเนาะพ่อเนาะ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยขอบคุณมากครับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณครับ